ครับผมโจ้จานเดียวก่อนอื่นเนาะก็คำว่าโจ้จานเดียวหรือผมเป็นใครมาจากไหนเพื่อภูมิหลังผมเนี่ยครับก็คือ หน่วยซิลหรือมนุษย์กบนะครับตอนนี้ก็ที่มีองค์ความรู้เรื่อง ความสามารถในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวนะสำหรับ เป็นอดีตนะครับหน่วยซิลตอนนี้ก็มาทำงานที่สนามบินหาดใหญ่นะครับเผื่อใครมาสนามบินหาดใหญ่ก็จะได้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของการแย่งอาวุธปืน นะครับที่ คลิปแรกนะครับก็ได้สอนไปเรื่องคร่าวๆนะครับสำหรับอาวุธปืนเนี่ยครับ จับไว้ในลักษณะของการที่ว่าพื้นฐานในการจับ อาวุธปืนนะครับเขาจะจับแค่หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนเขาจะจับแค่หนึ่งในสามนะครับทำไม การแย่งปืนเราใช้หลักของคานนะครับเมื่อจับหนึ่งในสามนะครับถ้าเป็นลักษณะหนึ่งในสามถ้าเราจับบิดนะครับ ความมั่นคงหรือความแข็งแรงของการจับของคู่ต่อสู้เนี่ย มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเมื่อเราจับบิดปุ๊บรูปร่างรูปมือมันเสียรูปทรงกระบวนการเรื่องของแรงที่จะจับ ด้ามปืนเนี่ยมันก็น้อยลงอ่าลองจับสองมือดูนะครับจับสองมือก็เหมือนกันนะครับถ้าเรากวาดขึ้นนะครับถ้าเราหักเข้าเห็นไหมครับการจับมันจับหนึ่งในสามหนึ่งในหนึ่งในสามส่วนแต่ถ้าเราจับมีความมั่นคงมากกว่าจับแน่นๆเลยนะครับยังไงเราหักปุ๊บใช้มือเดียวหักหรือว่าใช้สองมือหักขึ้นนะครับหักขึ้นปุ๊บเห็นไหมครับการเสียรูปทรงที่ผมผม มือของเราเนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานมีความแข็งแรงมากกว่าแล้วก็มีความมั่นคงมากกว่ากับคนที่จับหนึ่งในสามนะครับเมื่อเราหักลงปุ๊บ เมื่อ รูปร่างของข้อมือของการเสียรูปทรงของกล้ามเนื้อนะครับก็จะทำให้มีแรงเนี่ย น้อยลงในการจับปืนนะครับแม้จะจับสองมือนะครับพี่บูมเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงนะครับจับสองมือยังไงถ้าผมหักลงยังไงก็ก็สู้ผมไม่ได้เห็นไหมครับแล้วก็หักลงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะสู้แรงคนที่จับมีความมั่นคงมากกว่าอันนี้คือหลักง่ายๆนะครับว่าทำไมทำไม มันมันง่ายต่อการแย่งปืนถ้าเราจับถูกหลักและเข้าใจถูกหลักนะครับขอบคุณครับแล้วมาเจอกันคลิปใหม่